สวัสดีค่ะทุกๆคน หนูหริ่ง in Australia นะคะ วันนี้หนูหลิ่งจะมาขออนุญาตรีวิว เครื่อง Air Fry นะคะ Air Fry นะคะ หนูหลิ่งได้มาจาก Aldi นะคะ เป็นยี่ห้อของ Aldi นะคะ อ่า แต่ว่าบ้านที่หนูหลิ่งอยู่ที่หนูหลิ่งอยู่เนี่ยมันคืออยู่ทางเหนือของรัฐควีนสแลนด์นะคะ แถวบ้านที่หนูหลิ่งไม่มี Aldi นะคะ อันนี้น้องชายสามีนะคะ ซื้อส่งขึ้นมาให้นะคะ น้องชายสามีอยู่ที่บริสเบนนะคะ เขาก็ไปซื้อมาจากที่ Aldi นะคะ ซื้อแล้วก็ส่งขึ้นมาให้หนูหลิ่งทางเหนือนะคะ ก็ราคา เก้าสิบ เหรียญนะคะ ราคา เก้าสิบ เหรียญจาก Aldi นะคะ แปด ลิตรนะคะ แปด ลิตร ก็ ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันค่ะ ค่ะ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีดำๆเหมือน <laughs> ดูเหมือนกับ robot นิดนึง <laughs> แปลกๆเนอะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันค่ะ เปิดยังไงเนี่ย อ๋อ กดดันตัวนี้แล้วก็ดึงออกมา ค่ะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากเลย ก็มีคู่มือการทำอาหารมาให้นะคะ จะลองอบชิปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้ชิปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอบมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวหนู ค่ะ เราจะใส่เฟรนช์ฟรายไปนี้ อันนี้หนูหลิ่งล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็เช็ด อ่า จนแห้งจนสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ เอาไปไม่ต้องเยอะมากก่อน <laughs> เผื่อมันออกมาแล้วมันไม่ดี <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาแค่ให้มันทั่วๆ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย สองมือ สองมือใหญ่ๆเนี่ยคือแบบ อย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไปแล้วนะ แล้วก็ดันเข้าไป ยี่สิบนาที สองร้อยองศานะคะ มันเป็นปุ่มอัตโนมัติเลย เรากดเข้าไปปุ่ม M ปุ่ม M ตามที่คู่มือเขาให้มานะคะ คือเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มเปิดนะคะ มันก็ขึ้นมาอัตโนมัติเลย สองร้อย องศา แล้วก็ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ทีครึ่งทางแล้วนะคะ เอาออกมาดูเลยนะคะ แล้วก็ดึงออกมางี้เลยนะ มันก็จะดับไปเอง โห ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ค่ะ กรอบมากเลยค่ะ อันนี้คือครึ่งทางนะคะ แค่ สิบ นาทีเองนะคะ เพราะจริงๆแล้วตามสูตรที่เขาให้มาคือเฟรนช์ฟรายหนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าหนูหลิ่งใส่ไปแค่ครึ่งประมาณครึ่งโลเอง ซึ่งก็กรอบมาก เดี๋ยวหนูหลิ่งจะลองเอาไปใส่ อีก สิบ นาทีที่เหลือนะคะ อีกครึ่งทางที่เหลือดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ดูกันเลยค่ะ พอเราใส่เข้าไปนะคะ มันก็จะเปิดแบบมันก็จะใช้งานโดยอัตโนมัติเลยที่เราไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะคะ แต่ แต่ด้วยว่าเมื่อกี้ที่หนูหลิ่งบอกว่าเราใส่ชิปไปแค่ครึ่งกิโลนะคะ ไม่ได้ใส่ไปเต็มกิโลตามสูตรเขา หนูหลิ่งก็จะเลยจะอบแค่อีกแค่ห้านาทีนะ เพราะดูแล้วเมื่อกี้มันเหมือนมันกรอบแล้วนะคะ จะอบต่ออีกห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจากห้านาที เราอบมาแล้ว สองนาทีจากเมื่อกี้เองนะคะ ก็คือตอนนี้มันเหลือแปดนาทีนะคะ เราอบมาแค่สองนาทีแต่ว่าหนูหลิ่งได้กลิ่น <laughs> ได้กลิ่นของความมีความไหม้ออกมานิดนึง เพราะว่าเราใส่ชิปน้อยนะคะ ใส่เฟรนช์ฟรายน้อย เดี๋ยวก็เราจะออกมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ดึงออกมาดูเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่คือชิปที่เราเฟรนช์ฟรายหนูหลิ่งขอโทษนะคะ พูดว่าชิปแล้วก็เฟรนช์ฟรายผสมกันเพราะว่าพูดสับสนนิดหน่อย สุกแล้วค่ะ สุกกรอบมากเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ ค่ะ นี่คือเฟรนช์ฟรายที่เราอบได้รวมทั้งหมด เวลาที่เราอบนี่เราไม่ได้อบ ยี่สิบ นาทีตามที่เขาให้มานะคะ คือ สองร้อย องศา ยี่สิบ นาทีนี่คือเฟรนช์ฟราย หนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าเราใส่ไปแค่ประมาณครึ่งกิโล สรุปรวมที่เราอบมาทั้งหมดก็คือ สิบสอง นาทีนะคะ สิบสอง นาทีคือแบบ คือแบบมันกรอบมากอะ ได้ยินไหม กรอบมากแล้วมันดูแบบ healthy มาก ค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูค่ะ อืม โอ้ร้อน อืม กรอบอร่อยค่ะ คือไม่มีน้ำมันแบบ สมมุติถ้าเราไปทอดในน้ำมันเนี่ย คือมันก็จะมีน้ำมันติดมาด้วยใช่ไหม อันนี้คือแห้ง แห้งแต่ว่ากรอบ แต่ว่ายังอร่อย อร่อยเหมือนทอดเลย แต่แค่ว่ามันไม่มีน้ำมันเยิ้มแค่นั้นเองนะคะ อร่อยค่ะ โห ร้อนด้วย โอเคค่ะ เมนูเฟรนช์ฟรายผ่านไปนะคะ เดี๋ยวว่า เมนูต่อไปหนูหลิงจะทำ อ่า ปีกไก่นะคะ จะอบปีกไก่ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวกินอันนี้ก่อน แล้วก็ขอตัวไปซื้อปีกไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูรีวิวปีกไก่กันค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรา อ่า อบเฟรนช์ฟรายไปแล้วนะคะ หนูหลิงก็ไปซื้อไก่ ซื้อปีกไก่มานะคะ แล้วก็มาทำการหมักเรียบร้อยนะคะ หมักเหมือนกับที่เราทำจะทำการทอดทุกอย่างเลยนะคะ ก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงไปแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะคะ ก็ทำการหมักทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็หนูหลิงก็หมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่หนูหลิงกำลังจะเอาไก่ออกมาทดลองใส่ อ่า หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ปรากฏว่าเพื่อน เพื่อนมาบ้านค่ะ แล้วไอ้ความที่เราเป็น YouTube คือมือใหม่เนี่ยนะคะ เวลาที่มีคนมาบ้านเนี่ย เราก็ไม่มีสมาธิในการทำนะคะ หนูหลิงก็เลยไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า YouTube เราก็อยากทำนะคะ แต่ว่าคนรอบข้างเราก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูหลิงจะมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับไก่ที่เราลองเอาไป อ่าทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็อีกอย่างนึงอีกอันนึงหนูหลิงแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ไปทอดในน้ำมันนะคะ เพื่อเราเพื่อที่เราจะได้มาดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวหนูหลิงจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คืออ่าในหม้อทอดไร้น้ำมันเนี้ยนะคะ ก็คือมันออกมากรอบมากนะคะ ออกมากรอบคือหนังนี่กรอบเลยนะคะ แล้วก็แห้งนะคะ แห้งกรอบอ่าดูแล้วสำหรับคือคนที่ต้องการรักษาสุขภาพนี่คือแบบดีมากเลยนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คืออ่า มันไร้รสรสชาติมันจะน้อยลงนะคะ ไม่ถึงกับไร้รสชาติ แต่ว่ารสชาติมันจะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่า หนูหลิ่งเดาว่าความที่มันรีดเอาน้ำมันรีดเอาอ่าความชื้นออกมาจากไก่เนี่ย มันทำให้รสชาติมันออกมาจากไก่ด้วยพวกน้ำมันหอยพวกซีอิ๊วขาวพวกเกลือพวกอะไรที่เราหมักเนี่ยนะคะ มันมันถูกรีดออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าเนื้อมันก็จะมีความแห้ง แต่ก็ไม่ถึงกับแห้งมาก แต่ว่ารสชาตินี่คือแบบจะน้อยลงเลยนะคะ คือรสชาติจะไม่เข้มข้นนะคะ แล้วก็ไก่อีกอันนึงที่เราเอาไปทอดในน้ำมันนะคะ ก็คือรสชาติจะอร่อย แล้วก็มีความฉ่ำของเนื้อไก่นะคะ ไม่แห้งนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าข้อเสียของมันก็คือมันก็มีน้ำมันอ่าอยู่ในในไก่ด้วยนะคะ มันก็มีความเยิ้มของน้ำมัน ไม่ว่าเราจะทอดดีขนาดไหนก็ยังมีความเยิ้มของน้ำมันอยู่นะคะ ตั้งแต่ห้าโมงเย็นตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าก็รวมทั้งหมดเป็นเวลา สิบแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ในการหมักไก่ แล้วก็ หนูหลิงก็จะหมักใส่ซอสใส่พวกซีอิ๊วขาว พวกน้ำมันหอยอะไรเนี่ยเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่มันได้ดูดซับดูดซึมของอ่าพวกซอสพวกอะไรเข้าไปในเนื้อนะคะ อันนี้หนูหลิงหมักใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ผงปรุงรสรสไก่นิดนึงนะคะ คือแค่นั้นเลยคือไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายอะไรนะคะ แล้วก็ตะไคร้ก็เอามา ตำให้มันเป็นแตกๆเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ก็คือหมักแค่นี้เลยนะคะ แต่ว่าหนูหลิงจะใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเยอะนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามันมี น้ำของน้ำซอสเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลองใส่เครื่องกันเลยค่ะ ไก่ใส่ลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรากฏว่ามันพอดีหม้อเป๊ะเลยนะคะ คือลืมบอกไปว่าไก่ตัวนี้หนึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งขีดนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไปอบกันค่ะ ต้องบอกว่าเอาไปทอดสิเนาะ เพราะมันเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> โอเคค่ะ มือที่เขาให้เรามาเนี่ยนะคะ ก็คือไก่ อ่า ไก่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมก็คือหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ สองร้อย องศา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าของเราไก่เราแค่หนึ่งกิโลนะคะ หนูหลิงจะลองอบ ยี่สิบ นาทีดูนะคะ ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกดเครื่องกันค่ะ กดเปิดนะคะ กดตรง เป็น อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ กดไปเรื่อย อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อ กุ้ง เค้ก ไก่ อันนี้คือไก่นะคะ มันขึ้นมา สองร้อย องศา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าหนูหลิงจะ ลดเวลาลงตรงนี้นะคะ เอา เอา ยี่สิบ นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราอบ แล้วเดี๋ยวเราจะลอง อบดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ กด start เลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มทำงานแล้วเสียงจะดังนิดนึงแต่ก็ไม่แย่มากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้หนูหริ่งอบมาครึ่งทางแล้วนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะ ปรากฏว่า กลิ่นที่มันออกมานี่โอ้โห เหมือนเราไปเดินอยู่แบบหน้าร้านส้มตำที่เมืองไทยเลยนะคะ คือกลิ่นไก่ย่างแบบบ้านเราเลยนะคะ โอเคค่ะ ครึ่งทางแล้ว สิบนาที เดี๋ยวหนูหริ่งจะเอาออกมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือไก่ที่เราอบไปแล้ว สิบนาทีนะคะ ปรากฏว่า มันมีความรู้สึกหนูหริ่งว่ามันเหมือนมันจะไหม้แล้วนะคะ เนี่ย คือกลิ่นมันออกมามากเลย เราก็ไม่รู้ว่า ข้างในมันสุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองพลิกดูข้างในดูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองอบ เอาอันนี้ขึ้นมานะคะ คือเนี่ยมันเป็นการใช้ครั้งแรกของหนูหริ่งนะคะ คือหนูหลิ่งไม่เคยมีหม้อทอดไร้น้ำมันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทดลอง เรายังไม่แม่นเรื่องอุณหภูมิในการอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองทำไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่หนูหลิ่งใส่ลงไปในเครื่องนะคะ มันก็จะทำการ ต่อโดยอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มอะไร แต่ว่าหนูหลิ่งจะลองมาลดอุณหภูมิลงนะคะ มีความรู้สึกว่า สองร้อย มัน มันไฟมันแรงไปนะคะ หนูหลิ่งลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เดี๋ยวเราอบต่อไปอีก สิบ นาทีนะคะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ มันก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองพลิกดูอีกด้านหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ให้แน่ใจว่ามันสุกแล้วมันก็แห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ หนูหลิ่งจะอบต่อไปอีก ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวหนูหลิ่งจะอบต่อพลิกกลับด้านขึ้นมาเอาหนังขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วหนูหลิ่งจะลองอบต่ออีกห้านาทีนะคะ อบต่ออีกห้านาทีมาดูซิว่ามันจะแห้งลงกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ครบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันค่ะ สรุปเวลาที่เราอบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที สิบ นาทีแรก สองร้อย องศา สิบห้า นาทีหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็เราพลิกกลับด้านสองรอบนะคะ ออกมาได้แบบนี้เลยคือแบบ ดูแล้วแห้งหนังกรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่ามันจะสูญเสียรสชาติเหมือนกับปีกไก่ที่เราทำไปก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูกันค่ะ โอ้ร้อน แห้งเลยนะคะ ร้อนร้อนร้อน โอเคค่ะ อันนี้เนื้อฉ่ำมากเลยนะคะ แล้วก็ หนังมีความกรอบนะคะ แต่เนื้อยังมีความฉ่ำอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ ว่ารสชาติออกมามันจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมตรงปีกนี้ให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าเสียง <laughs> เสียงท้องร้องหิวข้าว หอม อืม อืม รสชาติใช้ได้ หนังกรอบ เนื้อต้องอก มีความฉ่ำค่ะตรงตรงหน้าอก เนื้ออกนะคะ ไม่แห้งเลยค่ะ มีความฉ่ำแล้วก็รสชาติแบบดีเลยนะคะ <laughs> หิวข้าว โอเคค่ะ หลังจากที่เรามีประสบการณ์ในการอบปีกไก่ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเรามันเอ่อสูญเสียรสชาตินะคะ หนูหลิงก็เลยหมักไก่ตัวนี้ที่บอกไปก็คือหมักข้ามคืนเลยนะคะ แล้วก็ใส่พวก อ่าเครื่องเครื่องหมักนี่เยอะขึ้นนิดนึงนะคะ เยอะขึ้นแล้วก็ หมักข้ามคืนมาเลยนะคะ ปรากฏว่า ใช้ได้เลยค่ะ รสชาติก็คือแบบ เนื้อไก่มีความฉ่ำหนังกรอบ เนื้อไก่ยังมีความฉ่ำอยู่นะคะ แล้วก็คือไม่ไม่สูญเสียรสชาตินะคะ ยังรสชาติแบบยังเข้มข้นอยู่นะคะ แล้วก็อุ้ยดริป โอเคค่ะ หนูลิงจะมาสรุป อ่าหม้ออบไม่ใช่สิหม้อทอดไร้หม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> กับหม้ออบลมร้อน มันแตกต่างกันตรงไหน อันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ Air Fryer นะคะ ของ Aldi นะคะ ก็คือที่บอกที่บ้านหนูหลิงไม่มี Aldi นะคะ อันอันนี้คือ หนูหลิงอยู่ทางเหนือของประเทศนะคะ อยู่ชนบทนะคะ ไม่มี Aldi ก็เลยให้น้องชายของสามีไปซื้อที่บริสเบนแล้วก็ส่งมาให้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ ก็ก็คิดไปเลย เก้าสิบ เหรียญนะคะ แปด ลิตรนะคะซึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็ คุณสมบัติของมันหนูหลิงว่ามันก็คล้ายๆกับเตาอบนะคะ แต่ว่าข้อดีของมัน ที่ดีกว่าเตาอบก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องอุ่นเตา ใช้เวลาในการอบอาอาหารนี่เร็วกว่าเตาอบนะคะ ไก่ตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยถ้าหนูหลิงใส่เตาอบนี่หนูหลิงจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในการที่ไก่มันจะสุกแล้วก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ใช้เวลาทั้งหมดแค่ ยี่สิบห้า นาทีเองนะคะ ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ อ่าก็คือใช้เวลาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำความสะอาดง่ายนะคะ ล้างทำความสะอาดง่ายเสร็จแล้วพอ สมมติบ้านใครมีพื้นที่น้อยเนี่ยพอเราเอาออกมาใช้เสร็จเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเก็บแบบ ตามตู้ตามชั้นอะไรได้นะคะ คือมันไม่ต้องตั้งแบบถาวรเหมือนเตาอบนะคะ คือเราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติอันนึงที่มีไม่เหมือนเตาอบก็คือว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นไปได้แค่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ในการอบอาหารนะคะ แต่เตาอบอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นได้ถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้ก็คือข้อด้อยของมันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าพื้นที่ในการอบอาหารเนี่ยมันจะมีน้อยนะคะ แต่ถ้าเราทำไก่ทำอะไรอย่างเงี้ยคือสบายเลยแต่ว่าถ้าเราจะต้องทำแบบพวกคุกกี้พวกบิสกิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนว่าเราต้องใช้เตาอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันจะเป็นถาดอย่างเงี้ยมันใส่อันนี้มันพื้นที่มันจะได้น้อยกว่าเตาอบนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันอันแรกที่หนูหลิ่งมีนะคะ หนูหลิ่งไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นอันแรกเลยนะคะ หนูหลิ่งให้คะแนน อ่าแปดครึ่งเต็มสิบนะคะ ไอ้ไอ้หนึ่งครึ่งที่มันหายไปที่หนูหลิ่งไม่ให้นั่นก็คือว่า ก็คือว่ามัน อ่ารสชาติอาหารบางอย่างนี่มันจะสูญเสียไปนะคะ แล้วมันจะมีความแห้ง คือแน่นอนว่ามันรสชาติมันก็จะไม่อร่อยเหมือนเหมือนที่เราทอดในน้ำมันนะคะ อย่างเช่นปีกไก่ที่ผ่านมาหรือว่าปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า สำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพไม่ต้องการทานอาหารของทอดของมันอย่างเงี้ยคือแบบเหมาะมากเลยนะคะ เหมาะมากเลยเพราะว่ามันรีดน้ำมันรีดพวกอันนี้ออกไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าอาหารแต่ว่ารสชาติอาหารก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นนะคะหนูหลิงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อเป็นการช่วยในการตัดสินใจในการซื้อนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยคือสินค้าของ Aldi เนี่ยจะมีมาลดราคาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันนี้หนูหลิงมีความคิดว่ามันค่อนข้างถูกมาก แล้วก็การใช้งานก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Aldi นะคะ เพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เราไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะคะ อันนี้มารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ ใครที่อยู่เมืองใหญ่ๆที่แถวบ้านมี Aldi ก็ลองไปดูกันได้นะคะ อาจจะมีมาเป็นบางครั้งไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ สินค้า Aldi จะมีมาเป็นบางครั้งนะคะ ก็อาจจะต้องแข่งแย่งชิงดีนิดนึงนะคะ อาจจะต้องไปแข่งแย่งกับเขานิดนึงนะคะ เพราะของ Aldi ออกมาส่วนใหญ่คนจะแบบซื้อเร็วมากนะคะ ก็ก็ลองเอาไป ตัดสินใจดูนะคะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ หนูหลิงก็ขออนุญาตไป กินอาหารเที่ยงก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว แล้วก็หิวมากด้วยนะคะ ตอนนี้หนูหลิง มีข้าวเหนียว อุ้ยหก ข้าวเหนียวเหลือจากเมื่อวันก่อน แล้วก็ แจ่วบอง แจ่วบองหอมปลาร้าตุยๆ หนูหลิงขออนุญาตไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ หิวมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปหนูหลิงก็จะทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บาย